บอกคะ อยากเดินแบบไหม
<laughs>
ไม่คิดอะไรเลยแล้วบอกว่าอยากค่ะ
เออ
แต่งหน้าตัวเองเดี๋ยวนี้เลยค่ะตอนนั้นแต่งหน้านางแบบเสร็จแล้วนะโอ้โหแล้วก็มีคนมาทำผมตอนนั้นจำได้เลยอ่ะตอนนั้นไว้ผมยาวครึ่งหลังใช่ปะ
ครับ <laughs> ครับ
เขาก็มาถักเปียให้เป็นเปียแบบเปียเปียหยงหยงเอามาเหมือนก้าวผมอย่างเงี้ยถักถักเงี้ยเราก็จำได้แล้วก็แต่ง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 หน้าเสร็จแล้วตอนนั้นมันผอมมากอะผอมมากและสูงมาก
ครับ
สูงกว่าทุกคน
อืม
ที่เป็นนางแบบอยู่ตรงนั้น
ครับความสูงพี่ม้าเท่าไหร่ร้อยเท่าไหร่
เข้าใจคำนี้นะ ร้อยเจ็ดสิบสี่
โอ้ก็ถือว่าสูงถ้าเป็นผู้หญิง
ซื้อสูง
ถ้าเป็นผู้หญิงรุ่นนั้น
เมื่อไม่มี
ไม่มี
ประหลาดอยู่คนเดียว ก็จะสูงแล้วก็มันจะเป็น
<laughs>
วัฒนธรรมของฝรั่งซึ่ง การเป็นนางแบบต้องสูง
ครับอ่าใช่ถูกต้องครับ
เข้ามาแล้วไงเข้าใจไหมแต่ตอนนั้นผู้หญิงไทยเนี่ยมันยังไม่มีสูงเท่านี้อ่ะเราก็โอโอเคว่าเอาแล้วว่าชีวิตนี้ก็เลยได้ทำงานอันนั้นแล้วทำไมเขาถึงชวนเราย้อนกลับไป
ครับ
อืม ก็ไปถามก็บอกอ้าวก็เธอก็เคยมาซ้อมฉันนะเห็นแววเธอแล้ว
อ๋อ
แล้วเธอเนี่ยผอมมากเลยผอมมากและสูงมาก เข้าข่ายการเป็นนางแบบได้
อ่า
แล้วหน้าตาเธอก็แปลกดี
<laughs> เอาสรุป
เพราะว่า อ่ะ
คุณสมบัติครบมาก
เพราะว่าเราไม่ได้เป็นนางเอก
ครับ
อ่าต้องสวย
ครับ
ดังนั้นนางแบบต้องเก๋
อ่านั่นคือสิ่งที่เขาบอกเราว่าก็แอบมองเราอยู่
อ่า ใช่
นะครับความรู้สึกเป็นไงบ้างวันแรกที่ขึ้นแคทวอล์ก
เข้าถึงได้ไหม ตื่นเต้นที่สุดในโลก
สั่นไหมถามจริง วันนั้นต้องสั่นแน่เลย
เดี๋ยวต้องบอกว่าไม่สั่น
ไม่สั่นด้วย
เพราะว่าเดี๋ยวเอาเอาใหม่นะลืมอาชีพแรกไป
ครับ
เป็นนางรำมาก่อน
<laughs> แหมท่านผู้ชมหมกหลายอาชีพเหลือเกิน
ต้อง เออเออเออลืมลืมลืม
<laughs> ฮะ
คืออย่างนี้ เรียนนาฏศิลป์
ครับ
เวลาเรียนเนี่ยก็เป็นตัวเอกมาตลอดเวลา
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเมื่อสมัยก่อนเนี่ยคงหลายๆคนไม่รู้จะรู้จักไหมตามห้องอาหารไทยจะมีลำละคร
อ๋อ
เราเนี่ยก็ ถูก ไปทำงานเป็นอาชีพนะคะ ได้กินเงินเดือนเป็นเดือน
อื
เราก็จะไปลำอย่างเงี้ยทุกวันก็จะมีวันหยุดแค่หนึ่งวัน
ม ครับ ครับ
อะไรเงี้ยเป็นต้นเราก็จะไปลำครั้งแรกเลยนะคือที่ทิมแลนด์
โอ้โห อยู่ที่ไหนอะครับ
งงไหมพงเพชร
<laughs>
ดิฉันต้องนั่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 งรถเมล์เพื่อที่จะมาลงตรงป่าตรงนั้นน่ะคือพงเพชรเป็นป่า
ป่า <laughs> แถวงามวงวานอะไรนี่
คล้ายๆเหมือนคล้ายๆใช่คล้ายๆเหมือนไป ต่างจังหวัดหน่อยๆ
โอ้
และเสร็จแล้วมันก็จะมีถนนเล็กๆเนี่ยเข้าไป นะเข้าไปในนั้นอ่ะมันจะกลายเป็นเหมือนโรสการ์เด้นเลยสมัยก่อนสมัยนี้คือโรสการ์เด้นใช่ไหม
อ๋อ อ่าใช่
เมื่อก่อนอันแรกคือทิมแลนด์มันจะเป็นสถานที่สำหรับการการแสดง ศิลปะวัฒนธรรมหัตถกรรมทั้งหมดที่เป็นไทยให้ชาวต่างประเทศมาดู
อ๋อ เอาพูดง่ายๆ
เหมือนเวลาเรานั่งรถไปไปไปโรสการ์เด้นนะเขาเรียกว่าอะไรสวนสัมพราน
อ้าวไปสวนสัมพราน อ่า
ประมาณนั้นแหละ
คือจะดูวัฒนธรรมดูการแสดง
อ่านั่นแหละเราก็จะเป็นแผนกรำ
นะครับ คุณอรนภาก็ต้องนั่งรถเมล์มาไกลมาก
ไป วันไหนที่ สามล้อไม่มี
<laughs>
ต้องนั่งช้างเข้าไป
โอ้โห
เพราะช้างเนี่ยมันจะมีโชว์อยู่แล้วไงก็จะขนอีพวกนางรำเนี่ยนั่งช้างเข้าไป
อ๋อ <laughs> โอ้ชีวิต
ช่วงน้ำท่วม
ชีวิตไม่ง่ายนะ
ก็ต้องนั่งช้างเข้าไปเพราะช้างอะสูงที่สุดก็ไปเนี่ยกึ่ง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 เนี่ย
โอ้โหตาย เออ รำอยู่นานไหม
สนุกมากรำอยู่นานเป็นปีนะ
โอ้โห
รำอยู่นานเป็นปีก็เป็นอาชีพแล้วก็ไม่ใช่เป็นแบบว่ารำแค่นั้นนะก็จะมีงานศพงานแต่งงานบวชงานฉลองวันเกิดยศฐานท่านนายพลอะไรเงี้ย
ถือว่าเป็นอาชีพหลักเลย ครับ ก็ไปรำ
ก็ไปรำเพราะว่าสมัยก่อนไม่มีแดนเซอร์
อ่า
คำว่าแดนเซอร์ไม่เข้าใจ
<laughs> อันนั้นคืออาจจะเป็นการฝึกฝนทำให้เราไม่รู้สึก
เข้าใจไหม ก็เลยไม่ตื่นเต้น
อ่าถึงจะถามถึง
เพราะว่าดิฉันแสดงออกอยู่แล้ว
ครับ
ดังนั้นการเป็นนางแบบณวันนั้นเนี่ยก็ก็ไม่ได้รู้สึกประหม่าแต่มันหัวใจพองโต
<laughs> กำลังจะบอกไงเนาะมันเหมือนกับคนรอคอย
บอก ใช่เลยมันใช่เลย
ถามจริงรอคอยมากี่ปี แอบฝันเล็กฝันน้อยคิดไปเรื่อยเปื่อย
ก็หลายปีอยู่นะแต่ต้องบอกอย่างนี้ก่อนเคยไปแอบไปเป็นนางแบบ ไม่ได้ตะตังอ่ะ
ครับ
ให้กับมหาวิทยาลัยเอ่อจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
อืม
เขาจะมีพวกนักศึกษาที่เรียนเกี่ยวกับออกแบบเสื้อผ้า
ครับ
พอจบพอจบเขาก็จะไปเกณฑ์หน้าตาดีสูงๆอยากเดินทั้งไหนเนี่ยมามาช่วยเดินเสื้อให้หน่อยได้เลยเอาอย่างเดินมาก
อ๋อ อยากเดิน <laughs> ทิ้งทิ้งงานประจงประจำขอให้ได้ไปเดิน
ไปเดินไปเดิน
นะครับนั่นคือจุดเริ่มต้นแต่ถ้าเกิดสมมติว่าไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีเนื้อแท้ของพี่ม้าไม่มีความคิดที่ดีก็ไม่ได้ปักหลักคำว่านางแบบคือพี่ม้าอะไรคือจุดขายและคิดได้ยังไงทำให้คนจำจนถึงวันนี้นะเลยแซยิดยังบอกม้าอรนภาคือนางแบบของประเทศไทย
ก็เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าตั้งแต่เมื่อตอนที่เริ่มเดินครั้งแรกๆเนี่ยนะคะ ก็ก็คือ
ครับ
ก็คือก็คือผมเผ้าก็ยังยาว
ครับ
เหมือนเหมือนสาวๆทั่วไปนะฮะ
ครับ
และเสร็จแล้วเนี่ย ตัวเองก็ได้ทุนไปเรียนที่ฝรั่งเศสเกี่ยวกับเรื่องของการแต่งหน้าเรื่องของการ
ครับ ฮะ
skin เรื่องของน้ำหอมอะไรเงี้ย
ครับ
นะฮะเสร็จปั๊บเนี่ยพอไปตรงนั้นเนี่ยในยุคนั้นเนี่ยมันเป็นยุคของของการ การ crazy ผู้หญิง Oriental look ก็คือดูเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะ
อืม
ตอนนั้นเจปงเนเนี่ยดังมาก นางแบบคนหนึ่งเนี่ยเขาก็ตัดผมมา
ครับ
แล้วก็เป็นผมอย่างเงี้ยบ๊อบ ตอนนั้นน่ะดิฉันน่ะผมยาวมากแล้วก็อยู่ๆมาวันหนึ่งก็รำคาญผมก็เออเราทำอะไรแปลกๆเราก็เลยตัดผมมาบ้าง
ครับ
แล้วก็เลยตัดผมมาแล้วก็ตอนนั้นน่ะเดินแบบบ้างนะตอนอยู่เมืองไทยเดินอยู่บ้าง
ครับ
เฉยๆคือเดินอยู่ แค่นั้นเองนะ
อ่ะ อาจจะไม่ได้มากมาย
ใช่และเสร็จแล้วพอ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 กลับมาจากที่นู่นก็เลยตัดผมเป็นผมบ๊อบให้เหมือนกับเป็น ญี่ปุ่น
ครับ
พอกลับมาปั๊บ
อ่า
ฮ่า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 
<laughs> งาน
ตรึม
งานไหลมาเทมา
ตรึมต้องบอกว่าโอ้โหตรึมเพราะว่ามันแบบดูแปลกดูเก๋ดูไม่เหมือนใครโอ้โหแบบว่า
นะฮะ แล้วเพิ่งจะกลับมาจากฝรั่งเศสด้วย
ใช่แล้วแบบโอ้โหแล้วงานโอ้โหเดินกันแบบว่าเพียบอ่ะนึกออกไหมเดินกันทุกวัน
ที่ที่สำคัญที่สุดก็คือพอหลังจากกลับมาจากฝรั่งเศสพี่ม้าเดินแต่ละโชว์ส่วนมากจะ finale ด้วย
ใช่ใช่เพราะว่าตอนนั้นน่ะมัน
ถ้าไม่ใช่ finale นี่ไม่ใช่โชว์ที่ดีนะต้องอรนภา finale
ไม่หรอกสาเหตุเพราะว่าตอนนั้นเรายังใหม่อยู่ไง
ครับ <laughs> แต่ที่สำคัญท่านผู้ชมคงจำได้นะฮะโดยเฉพาะรุ่นนี้นะฮะ แต่ก่อนเขามีรายการแฟชั่นในทีวีด้วยใช่ปะ <laughs> นี่ไปเอาข้อมูลมาจากคนดูเมื่อสักครู่นี้
คุณสม
มีแฟชั่น
สวยอะไรนะรายการชื่ออะไรสวย
มันจะมีมาเดินไปเดินมา
ใช่เออเออของคุณสมชายนิลวรรณแล้วเดินจะต้องพากด้วย
ครับ ครับ
ทรงผมเกล้าเป็นเอ่อตะเข็บอยู่ด้านหลัง
จำได้ไหมครับ
เออแล้วก็สานเป็นตะกร้อสิบเอ็ดช่อ เวเวลาเดินเราก็ต้องหันผมโชว์ผม
ต้องโชว์พอเขาบอกช่อไหนก็ต้องบอกช่อนั้น
เออแล้วก็เงี้ยแล้วหันเงี้ยแล้วแล้วกล้องก็จะถ่าย
เสื้อผ้า
จำได้เลยตอนนั้นอ่ะ
พี่ม้าบรรยายต่อทีละเสื้อผ้าแกจะบรรยายยังไง
แล้วหลังแล้วเออเออ ประดับด้วยดอกไม้แคทลียา ชุดเจ้าสาวส่วนมากจะเดินชุดเจ้าสาว
ชื่อเจ้าสาวครับ
ชุดเจ้าสาวสีขาวคอสี่เหลี่ยมเราก็ต้องทำเป็นคอสี่เหลี่ยม
ข้อสี่เหลี่ยม
ระบายคอสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยเออสี่เหลี่ยม
เราต้องต้องสี่เหลี่ยมด้วยหันไปหันไป
แล้วก็แล้วก็ระบายเป็นเอ่อชั้นเชิงอยู่สามชั้น แขนยาวมีระบายตรงแขน เข้ารูป เอ่อบานมีลูกไม้ด้านหลังก็หมุนให้เห็น
นี่
ขอขอบคุณชุดสวยๆจากนิรันดร์รัตน์ธรรมรัตน์ ผมจากเกศสยามอะไร
โอ้
จำได้แต่ตอนนั้นน่ะ
เออ
ต้องบอกก่อนว่านางแบบรุ่นรุ่นเราที่เป็นท็อปเนี่ย
ครับ
ไม่ไม่ค่อยไปเดินนะ
ครับ
ไม่ไปเดินเลยเพราะว่าเราจะมีความรู้สึกว่าคนละเกรดกัน
อืม ครับ
เราจะเดินแต่เฉพาะในโรงแรมเท่านั้นเมื่อก่อนเนี่ยแฟชั่นโชว์ในห้างสรรพสินค้าก็ไม่มีนะ
ครับ ครับ
แฟชั่นวีคก็ไม่มีเราจะมีจัดแต่เฉพาะใน
อ่ะ ห้างเออโทษทีในโรงแรม
ในโรงแรมโน่ ห้างก็ไม่มีห้างยังไม่มีเลยไม่ใครจะมีห้าง
ห้างก็ไม่มี ครับ ครับ
เฉพาะในโรงแรมเท่านั้นและโรงแรมหรูๆแล้วก็ทุกคนก็จะซื้อบัตรแล้วก็มาดูแฟชั่นโชว์
ในปัจจุบันนางแบบอายุสั้นมากแต่พี่ม้าเป็นนางแบบที่อายุยาวที่สุดในโลก ล่าสุดยังเดินอยู่ไหมครับ
ล่าสุดนะฮะ ก็คือเดินชุดชั้นใน
ครับ
คุณคิดดูดิ
โอ้โห
ฉันแก่แล้วฉันแก่แล้ว เขาก็บอกว่าเนี่ยมันจะมีงานของชุดชั้นในอ่ะฮะ
คือ <laughs> เดี๋ยว
มันยิ่งกว่าชุดว่ายน้ำนะ ผู้หญิง Oriental look ก็คือดูเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะ
อ
ตอนนั้นเจปองเนเนี่ยดังมาก
ืม
นางแบบคนหนึ่งเนี่ยเขาก็ตัดผมมา
ครับ
แล้วก็เป็นผมอย่างเงี้ยบ๊อบ ตอนนั้นน่ะดิฉันน่ะผมยาวมากแล้วก็อยู่ๆมาวันหนึ่งก็รำคาญผมก็เออเราทำอะไรแปลกๆเราก็เลยตัดผมมาบ้าง
ครับ
แล้วก็เลยตัดผมมาแล้วก็ตอนนั้นน่ะเดินแบบบ้างนะตอนอยู่เมืองไทยเดินอยู่บ้าง
ครับ
เฉยๆคือเดินอยู่ แค่นั้นเองนะ
อ่ะ อาจจะไม่ได้มากมาย
ใช่แล้วเสร็จแล้วพอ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 กลับมาจากที่นู่นก็เลยตัดผมเป็นผมบ๊อบให้เหมือนกับเป็น ญี่ปุ่น
ครับ
พอกลับมาปั๊บ
อ่ะ
ฮ่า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 
<laughs> งาน
ตรึม
งานไหลมาเทมา
ตรึมต้องบอกว่าโอ้โหตรึมเพราะว่ามันแบบดูแปลกดูเก๋ดูไม่เหมือนใครโอ้โหแบบว่า
นะฮะ แล้วเพิ่งจะกลับมาจากฝรั่งเศสด้วย
ใช่แล้วแบบโอ้โหแล้วงานโอ้โหเดินกันแบบว่าเพียบอ่ะนึกออกไหมเดินกันทุกวัน
ที่ที่สำคัญที่สุดก็คือพอหลังจากกลับมาจากฝรั่งเศสพี่ม้าเดินแต่ละโชว์ส่วนมากจะ finale ด้วย
ใช่ใช่เพราะว่าตอนนั้นน่ะมัน
ถ้าไม่ใช่ finale นี่ไม่ใช่โชว์ที่ดีนะต้องอรนภา finale
ไม่หรอกสาเหตุเพราะว่าตอนนั้นเรายังใหม่อยู่ไง
ครับ <laughs> แต่ที่สำคัญท่านผู้ชมคงจำได้นะฮะโดยเฉพาะรุ่นนี้นะฮะ แต่ก่อนเขามีรายการแฟชั่นในทีวีด้วยใช่ป่ะ <laughs> นี่ไปเอาข้อมูลมาจากคนดูมาจากที่นี่
ก่อน
อ๋อ
สมัยนี้คือ Rose Garden ใช่ไหม
อ่าใช่
เมื่อก่อนอันแรกคือทีมแลมันจะเป็นสถานที่สำหรับการการแสดงศิลปะวัฒนธรรมหัตถกรรมทั้งหมดที่เป็นไทยให้ชาวต่างประเทศมาดู
อ๋อ เอาพูดง่ายๆ
เหมือนเวลาเรานั่งรถไปไปไปโรสการ์เด้นนะเขาเรียกว่าอะไร
อ่าไปสวนสัมพราน
สวนสัมพลา
อ่า
ประมาณนั้นแหละ
คือจะดูวัฒนธรรมดูการแสดง
อ่านั่นแหละเราก็จะเป็นแผนกลำ
นะครับ คุณอรนภาก็ต้องนั่งรถเมล์มาไกลมาก
ไป วันไหนที่ สามล้อไม่มี ต้องนั่งช้างเข้าไป
โอ้โห
เพราะช้างเนี่ยมันจะมีโชว์อยู่แล้วไงก็จะขนอีพวกนางรำเนี่ยนั่งช้างเข้าไป
อ๋อ <laughs> โอ้ชีวิต
ช่วงน้ำท่วม
ชีวิตไม่ง่ายนะ
ก็ต้องนั่งช้างเข้าไปเพราะช้างอะสูงที่สุดก็ไปเนี่ยกึ่ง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 เนี่ย
โอ้โหตาย เออ รำอยู่นานไหม
สนุกมากรำอยู่นานเป็นปีนะ
โอ้โห
รำอยู่นานเป็นปีก็เป็นอาชีพแล้วก็ไม่ใช่เป็นแบบว่าลำแค่นั้นนะก็จะมีงานศพงานแต่งงานบวชงานฉลองวันเกิดยศฐานท่านนายพลอะไรเงี้ย
ถือว่าเป็นอาชีพหลักเลย ครับ ก็ไปรำ
ก็ไปรำเพราะว่าสมัยก่อนไม่มีแดนเซอร์
อ่า
คำว่าแดนเซอร์ไม่เข้าใจ
<laughs> อันนั้นคืออาจจะเป็นการฝึกฝนทำให้เราไม่รู้สึก
เข้าใจไหม ก็เลยไม่ตื่นเต้น
อ่าถึงจะถามถึง
เพราะว่าดิฉันแสดงออกอยู่แล้ว
ครับ
ดังนั้นการเป็นนางแบบณวันนั้นเนี่ยก็ก็ไม่ได้รู้สึกประหม่าแต่มันหัวใจพองโต
<laughs> กำลังจะบอกไงเนาะ
บอก บอกคะ อยากเดินแบบไหม
<laughs>
ไม่คิดอะไรเลยแล้วบอกว่าอยากค่ะ
เออ
แต่งหน้าตัวเองเดี๋ยวนี้เลยค่ะตอนนั้นแต่งหน้านางแบบเสร็จแล้วนะโอ้โหแล้วก็มีคนมาทำผมตอนนั้นจำได้เลยอ่ะตอนนั้นไว้ผมยาวครึ่งหลังใช่ปะ
ครับ ครับ
เขาก็มาถักเปียให้เป็นเปียแบบเปียเปียหยงหยงเอามาเหมือนก้าวผมอย่างเงี้ยถักถักเงี้ยเราก็จำได้แล้วก็แต่ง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 หน้าเสร็จแล้วตอนนั้นมันผอมมากนะผอมมากและสูงมาก
ครับ
สูงกว่าทุกคน
อืม
ที่เป็นนางแบบอยู่ตรงนั้นเข้าใจคำนี้นะ
ครับความสูงพี่ม้าเท่าไหร่ร้อยเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบสี่
โอ้ก็ถือว่าสูงถ้าเป็นผู้หญิง
ซื้อสูง
ถ้าเป็นผู้หญิงรุ่นนั้น
ถ้า ไม่มี
ไม่มี
ประหลาดอยู่คนเดียว <laughs> ก็จะสูงแล้วก็มันจะเป็น วัฒนธรรมของฝรั่งซึ่ง การเป็นนางแบบต้องสูง
ครับอ่าใช่ถูกต้องครับ
เข้ามาแล้วไงเข้าใจไหมแต่ตอนนั้นผู้หญิงไทยเนี่ยมันยังไม่มีสูงเท่านี้อ่ะเราก็โอโอเคว่าเอาแล้วว่าชีวิตนี้ก็เลยได้ทำงานอันนั้นแล้วทำไมเขาถึงชวนเราย้อนกลับไป
ครับ
อืม ก็ไปถามก็บอกอ้าวก็เธอก็เคยมาซ้อมฉันนะเห็นแววเธอแล้ว
อ๋อ
แล้วเธอเนี่ยผอมมากเลยผอมมากและสูงมาก เข้าข่ายการเป็นนางแบบได้
อ่า
แล้วหน้าตาเธอก็แปลกดี
<laughs> เอาสรุป
เพราะว่า อ่ะ
คุณสมบัติครบมาก
เพราะว่าเราไม่ได้เป็นนางเอก
ครับ
อ่าต้องสวย
มันเหมือนกับคนรอคอย
ใช่เลยมันใช่เลย
<laughs> ถามจริงรอคอยมากี่ปี แอบฝันเล็กฝันน้อยคิดไปเรื่อยเปื่อย
ก็หลายปีอยู่นะแต่ต้องบอกอย่างนี้ก่อนเคยไปแอบไปเป็นนางแบบ ไม่ได้ตะตังอ่ะ
ครับ
ให้กับมหาวิทยาลัยเอ่อจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
อืม
เขาจะมีพวกนักศึกษาที่เรียนเกี่ยวกับออกแบบเสื้อผ้า
ครับ
พอจบพอจบเขาก็จะไปเกณฑ์หน้าตาดีสูงๆอยากเดินทั้งหลายเนี่ยมามาช่วยเดินเสื้อให้หน่อยได้เลยเอาอย่างโดนมาก
อ๋อ อยากเดิน <laughs> ทิ้งทิ้งงานประจงประจำขอให้ได้ไปเดิน
ไปเดินไปเดิน
นะครับนั่นคือจุดเริ่มต้นแต่ถ้าเกิดสมมติว่าไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีเนื้อแท้ของพี่ม้าไม่มีความคิดที่ดีก็ไม่ได้ปักหลักคำว่านางแบบคือพี่ม้าอะไรคือจุดขายและคิดได้ยังไงทำให้คนจำจนถึงวันนี้นะเลยแซยิดยังบอกม้าอรนภาคือนางแบบของประเทศไทย
ก็เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าตั้งแต่เมื่อตอนที่เริ่มเดินครั้งแรกๆเนี่ยนะคะ ก็ก็คือ
ครับ
ก็คือก็คือผมเผ้าก็ยังยาวเหมือนเหมือนสาวๆทั่วไปฮะ
ครับ ครับ
และเสร็จแล้วเนี่ย ตัวเองก็ได้ทุนไปเรียนที่ฝรั่งเศสเกี่ยวกับเรื่องของการแต่งหน้าเรื่องของการสกินเรื่องของน้ำหอมอะไรเงี้ย
ครับ ฮะ ครับ
นะฮะเสร็จปั๊บเนี่ยพอไปตรงนั้นเนี่ยในยุคนั้นเนี่ยมันเป็นยุคของของการ การเครซี่ไป
ครับ
ดังนั้นนางแบบต้องเก๋
อ่านั่นคือสิ่งที่เขาบอกเราว่าก็แอบมองเราอยู่
ใช่
นะครับความรู้สึกเป็นไงบ้างวันแรกที่ขึ้นแคทวอล์ก
ก็ถึง ตื่นเต้นที่สุดในโลก
สั่นไหมถามจริง วันนั้นต้องสั่นแน่เลย
เดี๋ยวต้องบอกว่าไม่สั่น
ไม่สั่นด้วย
เพราะว่าเดี๋ยวเอาเอาใหม่นะลืมอาชีพแรกไป
ครับ
เป็นนางรำมาก่อน
<laughs> แหมท่านผู้ชมหมกหลายอาชีพเหลือเกิน
ต้อง เออเออเออลืมลืมลืม
ฮะ
คืออย่างนี้ เรียนนาฏศิลป์
ครับ
เวลาเรียนเนี่ยก็เป็นตัวเอกมาตลอดเวลา
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเมื่อสมัยก่อนเนี่ยคงหลายๆคนไม่รู้จะรู้จักไหมตามห้องอาหารไทยจะมีลำละคร
อ๋อ
เราเนี่ยก็ ถูก ไปทำงานเป็นอาชีพนะคะ ได้กินเงินเดือนเป็นเดือน
อื
เราก็จะไปลำอย่างเงี้ยทุกวันก็จะมีวันหยุดแค่หนึ่งวัน
ม ครับ ครับ
อะไรเงี้ยเป็นต้นเราก็จะไปลำครั้งแรกเลยนะคือที่ทิมแลนด์
โอ้โห อยู่ที่ไหนอะครับ
งงไหมพงเพชร ดิฉันต้องนั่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 งรถเมล์เพื่อที่จะมาลงตรงป่าตรงนั้นน่ะคือพงเพชรเป็นป่า
ป่า แถวงามวงวานอะไรนี่
คล้ายๆเหมือนคล้ายๆใช่คล้ายๆเหมือนไป ต่างจังหวัดหน่อยๆ
โอ้โห
และเสร็จแล้วมันก็จะมีถนนเล็กๆเนี่ยเข้าไป นะเข้าไปในนั้นอ่ะมันจะกลายเป็นเหมือนโรสการ์เด้นเลยสมัย